คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย เก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันอาทิตย์ครับเป็นวันหยุดครับลงสนามทั้งหมดถึง สิบเอ็ด คู่ โดย สอง คู่ที่ผมเลือกมาลงหน้าช่อง เอ็น บี เอ สองสองสอง คู่แรก แอล เอ Lakers ยอดทีมในตำนานดวลกับ Indiana Pacers ตอนตีสี่ครับตามเวลาประเทศไทยครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ Orlando Magic ครับก็ดวลกับ San Antonio Spurs ตอน เจ็ดโมงเช้า ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ สอง เกมนี้ครับไปสรุปผลงานหน้าช่องเมื่อวานนี้ครับซึ่งก็พลาดเป้าไปทั้งคู่ต้องกราบขออภัยครับผู้ติดตามช่อง เอ็น บี เอ สองสองสอง ด้วยครับหลังจากที่ถูกต่อเนื่องมาหลายวันครับ เกมล่าสุดก็ผิดทั้งสองคู่ครับคู่แรกวอชิงตันวิซาร์ดดวลกับคลิฟแลนด์คาวาเลียครับเกมนี้ให้ไปทางมวยต่ออย่างคลิฟแลนด์ครับ สิบเจ็ด แต้มแต่ไม่สามารถผ่านได้ครับคลิฟแลนด์ชนะได้แค่ สิบ แต้มเท่านั้น ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับแอตแลนตาฮอคส์ดวลกับมิลวอกกี้บัคครับให้ไปทางฝั่งมิลวอกกี้บัคห้าแต้มครับ แต่ก่อนแข่งไม่กี่ชั่วโมงครับยานิสอันเตโตคอมโปไม่ลงสนามครับเกมนี้ก็เลยเป็นเกมที่ยากขึ้นครับและสุดท้ายแอตแลนตาฮอคส์เจ้าบ้านสามารถพลิกเอาชนะมิลวอกกี้บัคได้ในช่วงควอเตอร์สามและสี่ครับก็ส่งให้ในคู่ที่สองครับก็ทัศนะของจารย์เจวันนี้ก็ผิดพลาดไปทั้งสองคู่ ก็ต้องกราบขออภัยครับ เอฟ ซี ในช่องด้วยครับ ก็มาดูกันในวันนี้ครับว่าเราจะแก้ตัวได้หรือไม่ครับสองคู่ที่เลือกมาหน้าช่อง เอ็น บี เอ สองสองสอง ในวันนี้ครับก็ถือว่าเป็นบาสคู่ใหญ่ทั้งสองคู่ครับ ไปที่คู่แรกกันก่อนครับ ไปที่สนาม คริปโต ดอท คอม Arena บ้านของ แอล เอ Lakers วันนี้เจอกับ Indiana Pacers ครับโดย Lakers เล่นไปแล้ว สี่สิบเก้า เกมชนะ สามสิบ แพ้ สิบเก้า ครับอยู่ในอันดับ ห้า ของสายตะวันตก โดย แอล เอ Lakers ครับนำมาโดยมหาเทพคิงเจมส์เลบรอนเจมส์ครับแต่สถานะเป็น Day to Day ต้องเช็คอีกทีครับแล้วก็เสริมด้วยออสตินรีฟรุยฮาชิมุระโดเรียงเฟนนี่สมิธและแจ็คสันเฮยืนเซนเตอร์เหมือนเดิม โดยทีมเยือนอินเดียนาเพเซอร์ครับมากันแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบนำโดยไทริสฮาริเบอร์ตันและปาสกาลเซียแคมครับแต่ในเกมนี้ครับเพเซอร์จะไม่มีไมล์เทอร์เนอร์เซนเตอร์ตัวหลักของทีมครับโอบี้ท็อปปิ้นลงสนามตัวจริงแทน ในทางด้านเอนดรูเนมบาร์กับเบเนดิกเมทูรินก็ลงสนามพร้อมทั้งหมด โดยเจ้าบ้าน แอล เอ Lakers ครับห้าเกมหลังสุดแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับเช่นเดียวกับอินเดียนาเพเซอร์ทั้งสองทีมก็ยังอยู่ในโมเมนตัมและฟอร์มการเล่นที่ดีมากครับ แม้ทั้งสองทีมจะมีผู้เล่นไม่ครบครันก็ตามในเกมนี้มองว่าเป็นบาสที่ค่อนข้างจะสูสีเสี่ยงที่จะเลือกข้างครับไป สองร้อยสามสิบ ยืนฝั่งสูงดีกว่า ไปกันต่อที่คู่ที่สองครับ คู่นี้ก็ถือว่าสูสีมากออร์แลนโดเมจิกเปิดสนามแอมเวย์เซ็นเตอร์ครับ เจ็ดโมงเช้าต้อนรับการเยือนของซานอันโตนิโอสเปอร์ครับ โดยออร์แลนโดเมจิกครับชนะ ยี่สิบห้า แพ้ ยี่สิบแปด รั้งอันดับ แปด ในสายตะวันออก และนี้ครับนำโดยอดีตดราฟต์อันดับหนึ่งอย่างปาโลแบนเคโรแล้วก็แฟรงค์วากเนอร์ครับ เสริมด้วยโคเอนโทนี เค ซี พี เคนทเวียส คาเวลโป๊ปและโกกาบีตาเซ่ ส่วนสเปอร์ครับแล้วนี้นำมาโดยอดีตดราฟต์อันดับหนึ่งเช่นกันครับ สองพันยี่สิบสาม เวมบรีวิกเตอร์เวมบันยาม่าแล้วก็เดียรอนฟ็อกซ์ครับ คริสพอลก็ลงสนามพร้อมครับ เดวินวัสเซลและแฮร์ริสันบาร์น ผู้เล่นของสเปอร์ก็ถือว่ามาแบบพร้อมเพรียงครับ โดยสเปอร์ชนะ ยี่สิบสอง แพ้ ยี่สิบเจ็ด เกมครับ ก็ถือว่ามีสถิติที่เป็นรองออร์แลนโดเมจิกอยู่นิดหน่อยครับ เนื่องจากนักวิเคราะห์หลายสำนักก็มองว่าเมจิกเป็นทีมที่เล่นในสนามแอมเวย์เซ็นเตอร์ได้ดีมากครับ เหมือนกันเป็นกับคนละทีมครับ ตอนออกไปเล่นนอกบ้าน เพราะฉะนั้นตัวผู้เล่นในเกมนี้แม้เมจิกจะดูสู้ไม่ได้เท่าไหร่ครับ แต่การเล่นในสนามแอมเวย์เซ็นเตอร์แห่งนี้ครับ น่าจะทำให้เขาสู้กับสเปอร์ได้อย่างสูสีและสุดท้ายน่าจะเบียดชนะได้สรุปทัศนะจารย์เจ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า หน้าช่อง เอ็น บี เอ สองสองสอง คู่แรก แอล เอ Lakers กับ Indiana Pacers ครับ ตอนนี้อยู่ในโมเมนตัมที่ดีทั้งคู่ไม่ควรเลือกฝั่งครับ ไปในแนวสกอร์สูง สองร้อยสามสิบ ยืนฝั่งสูง ส่วน Orlando Magic ครับดวลกับสเปอร์ตัวผู้เล่นดูเหมือนเป็นรองอยู่เล็กน้อยครับ แต่อย่างไรก็ตามเมจิกเป็นทีมที่ขึ้นชื่อเรื่องการเล่นในบ้านครับ วันนี้กัดฟันเลือกออร์แลนโดเมจิกครับ แม้รู้ว่าช่วงหลังจะฟอร์มไม่ดีก็ตามครับ ขอยืนฝั่งปาโลแบนเคโรในเกมนี้ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ